มากันที่เรื่องนี้ดีกว่าถามพี่อุ้ยก่อนเลย มีประกันสุขภาพหรือยังคะ
อามีประกันสุขภาพด้วยครับ
อืม
มีทั้งเมื่อก่อนมี OPD ด้วยแต่ตอนนี้ก็คือจะซื้อสำหรับที่จำเป็นก็คือมี
ค่ะ
OPD และก็ IPD นะครับ
นี่ค่ะ อย่างที่พี่อุ้ยพูดเมื่อสักครู่เลยคือจำเป็นมันมีความจำเป็นอย่างมากเลยนะคะคุณผู้ชมคะท่ามกลางสถานการณ์ค่ารักษาพยาบาลที่มีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ
ใช่
การมีหลักประกันสุขภาพที่ช่วยรองรับค่าใช้จ่ายในยามเจ็บป่วย จึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ในยุคปัจจุบันค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปรู้เท่าทันประกันภัยสุขภาพ ที่จะช่วยให้ตัดสินใจเลือกแผนประกันที่เหมาะกับตัวเอง และคนที่คุณรัก จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างไปติดตามพร้อมกันค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการรักษาพยาบาล และค่ารักษาพยาบาล ปกติแล้วเนี่ยนะฮะค่ารักษาพยาบาลเนี่ยเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด 4 ประเภท ค่ารักษาทั่วไปนะจะอยู่ที่ประมาณ 10,000 ถึง 100,000 บาท ค่ารักษาด้วยการผ่าตัดจะอยู่ที่ประมาณ 100,000 ถึง 500,000 บาท ค่ารักษาด้วยการผ่าตัดที่ค่อนข้างซับซ้อนจะอยู่ที่ประมาณ 500,000 ถึง 2 ล้านบาท ค่ารักษาพยาบาลของโรคที่ร้ายแรง อันนี้อยู่ที่ประมาณมากกว่า 2 ล้านบาทขึ้นไป ในขณะที่โรคกระดูกของเราเนี่ยนะฮะมีคนสูงอายุเนี่ยที่มีการรักษาพยาบาลค่อนข้างมากนะฮะหลังจากที่เขาทำงานหนักทั้งชีวิตมา ค่ารักษาพยาบาลเกี่ยวกับการรักษาโรคกระดูกและข้อ มันจะแบ่งค่ารักษาพยาบาลที่ค่อนข้างสูงอยู่ประมาณ 3 ประเภท 1 ก็คือการผ่าตัดเปลี่ยนข้อไหล่คนสูงอายุเนี่ยทำงานมาทั้งชีวิตแล้วก็เก็บเงิน แล้วหวังว่าจะใช้เงินเราเนี่ยหลังเกษียณ แต่ปรากฏว่าพอถึงเวลาจริงเนี่ยเจ็บไหล่ตลอดเวลา เนื่องจากเราใช้งานมาหนัก ค่าผ่าตัดเปลี่ยนข้อไหล่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 500,000 ถึง 700,000 บาท แพงอะไร ค่าโลหะธรรมดาเฉยๆเนี่ยนะฮะก็ตกประมาณ 200,000 ถึง 250,000 บาทไปละ อันดับที่2เนี่ยนะฮะคือโรคหลังการผ่าตัดช่องไขสันหลัง และเปิดช่องไขสันหลังโดยการใส่โลหะดาม แค่โลหะดามเข้าไปเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 100,000 ถึง 150,000 บาท ตั้งแต่เข้าจนถึงออกจากโรงพยาบาลตกประมาณ 500,000 ถึง 600,000 บาท อันดับสุดท้ายเนี่ยนะฮะคือการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า แค่ค่าเหล็กเนี่ยเฉยๆเนี่ยนะก็ตกประมาณ 50,000 ถึง 150,000 บาทเข้าไปแล้ว รวมตั้งแต่เข้าจนถึงออกจากโรงพยาบาลเนี่ย ตกอยู่ที่ประมาณ 400,000 ถึง 500,000 บาท ขึ้นอยู่กับโรงพยาบาล ผมอยากให้ทุกคนใส่ใจและมีการวางแผน เพื่อหาเงินเอาไว้ใช้หลังเกษียณ เราอาจจะต้องดูว่าเราจะต้องทำประกันอะไร ดูคุณสมบัติของแต่ละประกันให้ดี ดูวงเงินให้ดี และดูข้อจำกัดของแต่ละประกันให้ดี ถ้าเกิดว่าเราไม่ดูข้อจำกัด หรืออะไรที่เขาใส่ไว้โดยที่เราไม่อ่าน เงินที่เราเก็บมาทั้งชีวิต หวังว่าจะมาใช้หลังเกษียณ ก็อาจจะไม่ได้ใช้ได้นะครับ ตั้งแต่พฤศจิกายนปี 2564 นะครับคปภ.และภาคธุรกิจประกันภัยได้ออกสิ่งที่เขาเรียกว่า New Health Standard
ได้กำหนดหมวดมาตรฐานประกันสุขภาพใหม่จำนวน 13 หมวด โดยวัตถุประสงค์หลักเพื่อสร้างแบบที่เป็นมาตรฐาน และทำให้ผู้ที่นำไปใช้สามารถเข้าใจได้ถูกต้อง เปรียบเทียบได้ง่าย แบ่งเป็นกรณีผู้ป่วยใน และกรณีไม่ต้องพักรักษาเป็นผู้ป่วยใน ผลประโยชน์กรณีเป็นผู้ป่วยใน หมวดที่ 1 ค่าห้องและค่าอาหาร หมวดที่ 2 ค่าบริการทางการแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัย หมวดที่ 3 ค่าผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม หรือค่าตรวจรักษา หมวดที่ 4 ค่ารักษาพยาบาลด้วยการผ่าตัดและหัตถการ หมวดที่ 5 ค่าผ่าตัดใหญ่ที่ไม่ต้องพักรักษาตัวในโรงพยาบาล หมวดที่ 6 ค่าบริการทางการแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยที่เกี่ยวข้องโดยตรงก่อนและหลังการพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน หมวดที่ 7 ค่ารักษาพยาบาลการบาดเจ็บ กรณีผู้ป่วยนอกภายใน 24 ชั่วโมง หรือเจ็บป่วยจากอุบัติเหตุ หมวดที่ 8 ค่าเวชศาสตร์ฟื้นฟูหลังการรักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน หมวดที่ 9 ค่าบริการทางการแพทย์เพื่อการบำบัดรักษาโรคไตวายเรื้อรัง หมวดที่ 10 ค่าบริการทางการแพทย์เพื่อบำบัดรักษาโรคมะเร็งโดยรังสีรักษา หมวดที่ 11 ค่าบริการทางการแพทย์เพื่อบำบัดรักษาโรคมะเร็งโดยเคมีบำบัด หมวดที่ 12 ค่าบริการรถพยาบาลฉุกเฉิน หมวดที่ 13 ค่ารักษาพยาบาลโดยการผ่าตัดเล็ก
ข้อดีของ New Health Standard เนี่ยนะฮะก็คือห้ามบริษัทประกันยกเลิกสัญญาก่อนสิ้นสุดสัญญา ยกเว้นกรณีที่ 1 เราแถลงการบาดเจ็บที่ไม่เป็นจริง สมมุติว่าเราไม่ได้เป็นจากอุบัติเหตุ แต่ปรากฏเราไปบอกว่าเป็นอุบัติเหตุ ถ้าเขาตรวจสอบรู้เนี่ยเขาสามารถที่จะไม่ต่อประกันของเราได้ ข้อที่ 2 เราทำการรักษาที่ไม่จำเป็น เราปวดหัวแต่เราขอทำ MRI คออันเนี้ยมันไม่จำเป็น เพราะฉะนั้นเขาก็จะปฏิเสธการต่อประกันของเราได้ อันดับสุดท้ายเนี่ยนะคือการเบิกค่าชดเชยเกินจริง สมมติผมเนี่ยได้วันละประมาณ 500 บาทค่าทำงาน แต่ปรากฏว่าเราดันไปเบิก 1,000 2,000 อันนี้เนี่ยถ้าเขาเช็คหรือตรวจสอบแล้วรู้เนี่ยเขาสามารถที่จะปฏิเสธการต่อประกันเราได้นะครับ ใครก็ตามนะฮะที่มีปัญหาเกี่ยวกับการทำประกัน หรือมีความไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องประกันภัยเนี่ยนะฮะให้ติดต่อสายด่วน 1186 คปภ.และ ติดต่อทางนี้นะฮะ หรือโซเชียลมีเดียช่องทางนี้ โอเคนะครับใช้ประกันต้องรู้เท่าทันนะครับ
นี่นะคะใช้ประกันต้องรู้เท่าทันนะคะรายละเอียดเยอะแยะมากมายนะคะสามารถไปติดตามเพิ่มเติมได้เพราะว่าเรื่องของประกันสุขภาพเป็นสิ่งที่จำเป็นกับเราทุกคนค่ะ
ครับ เมื่อกี้นับได้คร่าวๆเขาบอกว่า 13 หมวดในการคุ้มครองนะครับส่วนใครที่ฟังไม่ทันนะครับหรือว่ามีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่อไปที่ได้ติดต่อไปได้ที่เบอร์
อืม
1186 นะครับสอบถามสายด่วนของคปภ.ได้ครับ
ค่ะ